สำหรับใครที่มีอาการนิ้วล็อกหรือปวดตึงที่ฝ่ามือ วันนี้เรามีท่าบริหารและการดูแลตัวเองง่ายๆ มาให้ทุกคนทำตามกันค่ะ คำเตือน ในการออกกำลังกายแต่ละท่าจะต้องระมัดระวัง ควรออกในช่วงการเคลื่อนไหวที่ไม่ปวด และไม่ออกด้วยแรงที่เร็วจนเกินไป เพราะจะทำให้เส้นเอ็นและกล้ามเนื้อบาดเจ็บได้ค่ะ โดยในท่าแรกจะเป็นการนวดคลึงที่ฝ่ามือ ในตอนนวดนั้นจะใช้แรงกดที่เบาๆ นวดคลึงทั่วฝ่ามือและนิ้วมือค่ะ ในท่าที่สองนะคะ จะเป็นการดึงยืดข้อนิ้วเบาๆค่ะ ให้จับข้อนิ้วนะคะ แล้วดึงยืดออกเบาๆค่ะ ทำสิบครั้ง ท่าที่สาม กำและแบมือออกกว้างๆ ทำสิบครั้งค่ะ ในท่าที่สี่นะคะ ให้งอและเหยียดข้อนิ้วมือ โดยเริ่มจากการงอที่โคนนิ้วก่อนนะคะ ทำสิบครั้ง ตามด้วยงอข้อนิ้วอีกสิบครั้งค่ะ ในท่าสุดท้ายให้กางและหุบนิ้วมือ ทำสิบครั้งค่ะ